ถึงไหม ถึงเบอร์แคมป์ ยิง หนึ่งประตูต่อสองครับ เดนิส กลับมา ยิง สองประตูต่อสามครับ อือหือเหลือทด เซดอฟ ตูม หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ขึ้น ได้ไหมมุมนี้ อื้อหือสุดสวยครับลีโอเนลเมสซี่ eFootball Mobile เดือดทุกนัด ซัดทุกแมตช์ดูได้ที่ YouTube Channel GAME ARAI สวัสดีครับ มาพบกับผม GAME ARAI วันนี้ก็มาเล่นลีกดิวิชั่นสองนะเกมแรกนะ ดูดิ สุ่มมาก็มาเจอดิวิชั่นหนึ่งเลยอะแล้วผมจะไหวไหมเนี่ย แล้วผมเพิ่งเคยขึ้นดิวิชั่นสองมาครั้งแรกเลย ไม่เคยเล่นเลยนะดิวิชั่นสองอะปกติก็สุดแค่สามครับ แล้วก็ตกชั้นไปสี่ จะวนเวียนอย่างเงี้ยสี่ห้าสามสี่ห้าอยู่แค่เนี้ย แต่นี่เป็นเกมแรกครับของดิวิชั่นสอง เดี๋ยวมาเจอกับดิวิชั่นหนึ่งเลยโอ้โหจะไหวหรือเปล่าผมอะ เวลาไม่ฟิตป่ะไม่เป็นไร นี่มากับแผนนี้นะติดใจแผนนี้มาก ไว้รอสวนอย่างเดียวครับ ชอบมากเลย ดี เอ็ม เอฟ สามคนน่ะรับอย่างแน่นนะครับแดนกลางเดี๋ยวรอรอรู้นะเดี๋ยวเราจะคุมหมดเลยแดนกลางอ่ะ เดี๋ยวนักเตะผมไม่ค่อยฟิตเลยนะ ซีคูเอโตไปแล้วครับ เขามาแบบสี่สองหนึ่งสามนะ ก็สี่หนึ่งสองสามแหละแต่เขาเป็น เอ็ม เอฟ ตัวเดียวเรียวเนลเมสซี่ครับฮาแลนด์หน้าเป้าเปิดโมงแล้ว ถ้าเปิดโมงนี้ยอมนะครับ สู้ไม่ไหวแล้วเปิดโมง กลัวด้วย แล้วเขาสีนี้ครับ จะเห็นชัดว่าเอาสีดำไปแล้วกัน ผมสีลายโอเค เรดบูลแล้ว เจอบ่อยนะเรดบูลมันแผนมันดีเหรอ แล้วอย่างเมื่อกี้แล้วนะน่าจะเป็นแผนเรดบูลละสี่หนึ่งสองสามอ่ะจริงมันเป็นสี่สามสามมั้ง แล้วมันปรับเป็น เอ็ม เอฟ กับ ซี เอ็ม เอฟ ได้
Without question, it is one of the most awaited, most anticipated days on the footballing calendar.
ในกลางลุก สองตัว
So many teams, so many ambitions,
เอของเราแผนกายารีครับ
and only a handful will go forward to achieve those ambitions.
ปกติ จะเป็นกองกลาง ซี เอ็มเอฟ หมดเลยนะสามตัวแถว
Is the nature
ยืนเรียงแถวอะแต่ผมปรับเป็นดี
of a fascinatingly competitive game.
เอ็ม เอฟ หมดเลย แผนมันให้มาตอนแรกคือเป็นซี
And nobody in this atmosphere can hide from the truth about how much this game matters.
เอ็ม เอฟ หมดเลย ครับ โยนเลยวะ แม่นซะด้วยนะ
The scene,
เฮ้ย จาน
requesting that's a foul. Well seen, saw that coming.
อุ้ย ขึ้นเอาชิบหายละโอเค ข้ามฝั่งนู้น โอ้โหเมสซี่ไม่ถึงครับ
That was good pressing, forced the error to put an end to it before things could get even more threatening.
ใจเย็นไม่ไล่แล้ว
Who do you, Jim, see making the difference here?
Yeah, Marc-Andre ter Stegen.
ฮึบ ไม่ถึงครับ
He's got everything you'd want from a top-level keeper. Great shot stopping, but also a, a very
อือหืออือหือดี
head.
เคลียร์ดิ โอ เค
But he got rid because he was under pressure.
อันตรายครับ เคลียร์ได้เคลียร์ไปก่อนเลย
De Ligt.
เหมือนคนรอดักอยู่นะเมื่อกี้
And it's Ronaldo.
เปิดโมงอีกแล้วอ่ะ
Yeah, this kind of bold running will all...
เปิดโมงผมกลัวมากเลยเนี่ยโดนเลยเปิดโมงเกมมิ่งโอ้โหผมโคตรเบื่อเลยครับ โดนแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เออร์ลิงฮาแลนด์
It is a good finish. The odds were against him.
แล้วจะกันมันยัง ไงวะเนี่ยเปิดโมงอะ
Little matter.
Well, he had to deal with an awful lot of unwanted attention, but his tenacity won the day.
ผมโคตรไม่ชอบเลยนะเปิดโมงเกม มิ่งอะ เซ็งมากเลยครับโอ้โหแค่รับทำทีมก็เอาอยู่ยากครับถ้าเปิดโมง อะ
A one nil lead established.
Listen, when it comes to goals, Peter, in this team,
โตะ
he's always the number one contender, and he's done it again.
เออเอโตะพลาด โอเคเอ้า กองลงมา มาอีกแล้วออกมาด้านข้างแล้วฮากิ
Looking for options for movement.
มิ ดูดิมันโยนอีก แล้ว
Oh, it's played in.
แล้วมันได้โมงทุกลูกเลยอ่ะ
And yes, it's there!
โอ้โห
And they're at it again in double quick time.
เกินไป เปิดโมงเกมมิ่ง
Well, there's always a chance of being caught like that when you surrender the football.
ผม พลาดเองนะหลุด ตำแหน่งกอมโดล่า ไม่เป็นไรตั้งสติครับ
And yes, it's him again. So that's two now without reply.
Well, it's been a, an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable.
เฮ้ยซิโก้เล่นไม่ได้ว่ะ ออกมาด้านข้างแน่เลย
There could be more on the way.
ฮึบไม่ได้ครับเล่นไม่ได้โอเคซิโก้
And he's there to retrieve it.
กองไปเอโต้
Interesting ball.
ได้ไหมฮึบอืมเกี่ยวติด
Well, it seems as if he's just had a momentary lapse and, and slipped into tunnel vision because he had good options around him and he failed to get his head up.
ส่ง บอลไปหน่อย โอเค โอ้โหเอ้ย
And it's Eto'o.
โก้
Zico.
มาใหม่โอ้โหเอ้ยกวาดิโอล่า
Messi.
It's a decent chance to counter-attack.
ฮึบ
It's run loose here.
อุ้ยชิบหาย อีกแล้ว โอเคลำหน้าดิ
And he's straight offside.
เราไม่ต้องแก้นะเกมเราไม่ได้เป็นรองเราแค่แพ้เปิดโหม่งกันเองเอโต้โอ้โห super save
Here's the shot! Oh, what a wonderful stop!
โอกาส เด้งๆเลยเนี่ย
Oh, that's a sparkling save. Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp. The taker has to look for options because an aerial supply doesn't look promising here.
ไป ต่อกลาง
Yeah, they need to be thinking in terms...
เมส ซี่
Climbs up big!
ตัวนิดเดียวนะแต่มงถึงเฉย เลย
No, he didn't quite meet it right.
ขามขามนะครับยังตามหลังอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ โอ้โหฮาแลนด์หมดสิทธิ์แล้วด้วยมันไม่ต้องมงมันยืนผลักบอล
Salah.
นิ่งๆเลย
Uh, that's been intercepted.
ยืนค้ำนิ่งมาก
Now the counter.
มันออกไปด้านข้างแล้ว
Vinicius Junior goes hurtling down that left-hand side.
โอเค ยังไงยังไงยังไง
Alex Grimaldo.
ยังไงอืม มีอยู่ลูกเดียวจริงๆ
That's a throw.
<laughs> ไม่มีอะไรเลยนอกจากเปิดให้ฮาแลนด์น่ะโอเคเกมเขาไม่มีอะไรเลยครับระวังด้าน
Two added minutes has been
Guardiola.
เฮ้ย
indicated.
โอ
Rodri is fouled.
้ อะไรอะระวังวิงแบ็คเขาอย่างเดียวเลยเติมขึ้นมาเปิดอะ
He's had a fair tumble under that challenge.
โอเคหมดเวลาว่ะเดี๋ยวตามหลังอยู่เราต้องบุกเต็มระบบแล้ว
And the whistle goes for half-time.
เราจะ มาตั้งรับไม่ได้แล้ว
It's the first half compared with your expectation?
Look, Peter, this isn't good. Their body language is not encouraging, and the manager must have a, a major verbal impact,
ดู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 สถิติกันแป๊บนึง
And if you do have a chance
or else.
ของบอลเขา เหนือว่านะห
today, please take some time out to give your support to our better stadium.
กสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ว่าลูกเกมผมดีดูดีว่าถ้าผมได้บอลแต่ละทีนะจูบิโต้ชาบี้นั่นโตออกเลยเดโก้มาชาบี้เฮนเดสอยู่ไหนชาบี้เฮนเดสอ่ะมีซีจุดสตาร์ทนะไวหน่อยแต่ยังไม่ได้เล่นบอลเลยครับเมสซี่ยังไม่ได้โชว์เลย
Substitutions taking place.
จุดหนึ่งเฮ้ยสองจุดเลยเนาะเออจุดเดียวพอ
And we're off again.
ฮึบ
Look, before they might get too carried away with thoughts of getting back into the game, they can't afford to slip up and concede another.
เมสซี่ โอ้โหมัน เขาไปดักว่ะ เราใจร้อนไปหน่อย นะ โอเค
The next goal becomes crucial.
โอ้โหเมสซี่เล่นเยอะไปหน่อย
Some terrific running on the ball there. Those efforts are not going unappreciated.
วิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้วโอเคกอง
Oh, good read.
เฮ้ยวิ่งมาดิเออเดโก้
And it's Deco.
โอ้โหซิ โก้ไม่ถึง
And that has put paid to that. Over to the left. Chance to break. Gently done.
โอเค
That has been cut short. Well, there is a look that says it all.
เดโก้ถึง ไหม
A piercing stare.
ซิโก้
Ah, that just required a bit more oomph to reach its target.
ไป เดโก้ ไปซิโก้
Might be...
ปั่นโค้งๆหนึ่งประตูต่อสองครับ
Hits one! They've scored!
โอเค ซิโก้โชว์ให้ครับมาแล้วหนึ่งลูกครับ
What about the pass, Peter?
แต่เราปิดวิงแบ็กฝั่งเขาก็หมดแล้วเขา
It was played so intelligently and he picked out the perfect target.
ก็ไม่ทำอะไรไม่ได้แล้ว โอเคครับตีตื้นขึ้นมาเป็นหนึ่งประตูต่อสองครับจากซิโก้
After fifty-nine minutes is number seventy-nine.
We have got ourselves a game here.
I think they probably needed an early goal in this half just to give them the confidence and belief to push on
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
and look for an equaliser.
โอเคปาเลซี่
And that interception was most necessary.
โก้ไม่ถึงซิโก้นะ
Messi. Oh, good read.
โอเค ไปเดเมสซี่
Now it's Messi.
ไปเมสซี่ยังไง
And they're quick to get it back.
โอเค โอ้โหจะให้
Messi.
ตัวนู้น
Zico. To Xabi Alonso.
เอโต้วิ่ง
Oh, great play!
ยิง ยิงไม่ได้ครับ เอโต้
Cleared away.
Well, this is exactly the approach they have to take now, Peter.
โอเค
This is a really front-footed approach.
โก้
You know, the interest value in this game might just take off from here.
ไป กองโดล่า ซิโก้โอ้โหไม่ถึงเอโต้นะ
Oh, important interception. Messi. And here's the chance to counter.
ด้านข้างอ่ามาแล้วเดี๋ยวเขารอวิงแบ็กเติมเนี่ยเห็นไหมโอ เค
Xavi gets a foot in here. Good spot, he's seen the run.
สมุ เอโต้ครับ
A lot of space ahead of him.
โอ้โห แตะไม่หลบไม่ผ่าน
Well, there's plenty to like about this approach.
เอโต้ผมก็เริ่มหมด แล้ว
Get your head down, keep battling away, and eventually things might change.
เดี๋ยวนี้เมสซี่ ยิงโอ้ย
So close to drawing level.
That had a lot resting on it, you know, Peter, and he's visibly cross with himself.
แท็กไป เออ
Gets away from his opponents.
They may end up with some regret with this tactic, but you have to admire their commitment to goals.
อืมโอ้โหเว้ย
Not the most accurate pass.
จะให้เอโต้นะ
Messi.
พลาดว่ะ
A lot of space here, a real opportunity.
He's through here. Now it's Haaland. He is through here.
โอเคคิวเบ โต้เฮ้ย
Good read, needed to be.
ไมคอนนี่ว่ะขอโทษ ครับขานชื่อผิด
And the defence can get it clear.
ไงเขามีลูกโมงเดียวเว้ย
I think it's time for them to concentrate on closing this one out.
เปิดมงเกมมิ่งเดียว ที่เหลือ เป็นของเราหมดเลยโอ้โหเฮ้ยไม่ทันว่ะโอเคครับเกมแรกก็แพ้ไปหนึ่งประตูต่อสองครับ
And that will be the final act.
อืม ถ้าใครติดตามดูคลิปผมมานานก็จะรู้
Super game.
นะว่าลูก
It might have tipped in either direction, tiny margins, but they just lost it.
โหม่งนี้ ผมไม่ชอบมากเลย มันรับไม่ ได้ครับ ไม่รู้จะ ป้องกันยังไงนะ
So what do you take away from it all, Jim?
Look, Peter, a strength in any team has to be at
แต่ก็ถือว่าแก้ เกมดี เกมมาดูดีขึ้นครับโอเคไม่เป็นไรเกมแรกแพ้ไปคือบอลจะไปข้างหน้าเนี่ยผมจะมารอแบบให้กองให้วิงแบ็กวิ่งเติมขึ้นมาไม่ไม่เป็นอ่ะเกลียดรอแทงข้างหน้าอย่างเดียวเลยเป็นบอลใจร้อนเนี่ยเฮ้ยกลางรับผมไม่มีใครเลยคาเบโซมาวาดิโอล่าโอเคโก้ไปก่อนเดโก้ลงมาฟิตเดโก้ฟิตลงมาก่อนเมสซี่ เอส เอส กลางตาม สตอยคอฟเรียกไหม เมสซี่กับสตอยคอฟครับ ดูเจอทีมอะไร สี่หนึ่งสองสามครับ บาร์เซโลนาคุยโคเตอร์นะโมเมดซาร่าหน้าเป้าครับ เมสซี่ล่างเดียวกันเลยนะ ผมเอาสีอะไร ผมสีขาวก็ได้อะ ไปครับ
Well, they say football's only a game, but you should try telling this lot.
เอามา
Without a doubt, it is the week's most eagerly its backdrop.
เกมที่ สองต้องเก็บสัก สามแต้มนะเราต้องใจเย็นนะ
It is tribal, and it has aroused the most primal of instincts in so many of us.
เราเน้นรับก่อน เรา จะไป บุก สู้เขาเรา เล่นยากครับเพราะเราไม่ใช่สาย
And we are glad to have you alongside us for it.
นั้น ฮึบอุ้ยเกี่ยวไม่ติดครับ
Mohamed Salah! Oh, surely that deserved better.
Mohamed Salah deserves a lot of credit for his willingness to make those runs.
ฮึบ อุ้ย จาน
The passers will always have an option with him.
เมสซี่โอ้ย
Messi.
บอลไหลเบาเบา
Niceties are not part of this approach. This is actually quite aggressive.
เอเว ล่า
Well, it looked promising, but the final ball is just not quite right.
โกไป
Now it's Stoichkov.
ไปดิอืม
Stoichkov, well, he was given the time and room initially to hold on to the ball, but eventually he was squeezed that bit harder and the task became too much.
เอล่าโอเค เซต ขึ้นมาเมสซี่ เดโก้
I think he's got to be a little quicker in his distribution then.
สตอยคอฟ แตะเข้าใน ยิงหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับฮิตโต้สตอยคอฟ
Stoichkov! A fine way to mark his fiftieth game in these colours.
โอ้ย สุดๆลูกนี้ มาแล้วครับหนึ่งลูกครับจากฮิตโต้สตอยคอฟ ชอบมองข้ามเขาไง ที่คอฟผมอะ
Well, there's always a chance of being caught like that when you surrender the football.
ไม่เขา ลงเป็นตัวจริงหรอก เพราะกองหน้าผมแน่นมาก จะไปฝืนเอาแต่ด็อกบาร์ด็อกบาร์เราก็เล่นไม่เป็นไงเออเรา
Well, that has certainly made things interesting.
บอลโต้กลับเราต้องตัวไวสิ
Now it's Mohamed Salah. He's through now, is he? Mohamed Salah!
โอ้โหยิงได้อีกอะ
It's in!
แข่งโป๊กแล้วว่ะกระแทกไม่อยู่อ่ะ
And once more, we are all square.
โอเคครับ เอฟ ซีบาร์เซโลนาก็ตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับจากโมฮัมเหม็ดซาร่า
You score, we score!
They say that fortune favours the brave, and we've just seen an example.
โอ้เอาไม่ อยู่นะ โอ้ย
This team has real personality and character.
แนบหลัง รู้ว่าแน่นแล้วนะ ดูซาร่าเลย นี่นี่ดูบาเลซี่วิ่งฉีกออกมาโอ
Perfect placement, the one place the keeper couldn't reach.
้ เขาแต่งเข้าซ้ายไงเขานึกว่าเราจะมาฝั่งนี้
That's expertly finished, and he's done that so often.
ไง เฮ้ยเรานึกว่าเขาจะมาฝั่งนี้ไม่เป็นไร
And that has added a whole new complexion to the game.
แต่ครับเอ้า ไม่ได้ครับ
Oh, I think the coach will really be annoyed with that. The players were still thinking about their goal. It just got caught napping.
There really wasn't very much in that.
กอง
Not far away from being a
โอ้ยแต่คอปอยู่ลึกไป
telling final ball.
Barcelona clearly didn't help themselves by telegraphing that one. It was always going to be intercepted.
ถึงไหมปาเลตี้ช้ามาก เปิดโมง เสียมุมไหมครับบาร์เซโลนาเป็นได้ลูกเตะมุมครับ
And that interception was most necessary. Barcelona with their first corner, the first in the game for either side, actually. And it's been taken short.
Hits one!
โอเคจะได้เช็ครับไปได้
And he was there to get a vital touch.
โยนโด่งมาให้ตาท็อป
Well, what can I say?
บอลมา ฮึบ
Truly wonderful goalkeeping.
เดโก้เอ้าสะดุด โอ้ยแน่นอนว่ะ
Barcelona looking to pass their way through.
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหดียังแก้มาได้ครับ
Now the counter. Vieira.
อ้าววิเอล่าพลาด โอเค
They've got it back as soon as they gave it away.
โยนมา
Messi might just make this.
เมสซี่ ไม่ถึงเนาะ
Pedri. Oh, good read.
ฮึบโอเคไมคอน ได้ไหม
Now it's Mbappe.
กว่าเดียวแล้วล่ะ
And there's his chance to lead the counter.
ไมคอนเติมแล้ว
And it's Maicon.
ใครอะเป๊ป ไม่ ถึงเป๊ป
Pass is just off target. And he's cleared it out of harm's way.
เฮ้ยยังเอากลับมา ได้อีกอะ
Mbappe.
ไมคอนยังไงฮึบ
No, that's been intercepted.
โอเคไมคอน ไปของเราบ้างอะ
Guardiola. And the counter is on.
โอ้ โหพลิกกลับมาช้าครับเมสซี่ ฮึบโอเคเป๊ป โอ้โหจิบหายละเสียบอลง่ายเกิน อือหือซาร่าอีกแล้ว
And here's Mohamed.
อึ๊บโอเคบล็อกทัน
There's the hit!
ฮึบ โอ้โหหลุด
Another chance!
เอาไม่อยู่ว่ะ
And that is doing no harm at all.
ซาร่า เปดี้นี่เล่นโคตรดีเลยครับเปดี้
Okay, it's come to nothing, but it's a warning of further threat on the break.
ผมก็มี นะแต่ไม่ได้เอาลง ตันร้อยเหมือนกันนะเปดี้ตัวเนี้ย
Now it's Mohamed Salah. Neymar. It's Neymar!
เอ้ยปีเตอร์เช็คโอเค
Oh, what a wonderful stop!
โอ้โหโดนโหมบุก ยับเลยว่ะ
Neymar simply didn't do anything wrong. He was thwarted by brilliance.
ตั้งเกมไม่ได้ครับยังมึนอยู่ตอนนี้
And this could be the final action of the first half.
โอริโอโอเค สุดหม่งไว้ใจได้ครับโอ้โหหมดถึงเวลาแรก ครับ
And the whistle goes for half-time.
เสมอกันอยู่ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
A pretty decent watch this, and each side has contributed in equal part.
โหดูเขายิงดิ โหดมากเลย
Couple of very good goals for the crowd to enjoy,
เซฟไปสามแล้วครับปีเตอร์เช็ค
and a game which is right on the edge.
Please turn your attention to the screen for
At half-time, it's one each.
ดิ ดูกลางรับผมนี่ก็แน่นนะ
information local police.
แต่เขายังหลุดมายิงได้เยอะขนาด
That's a really interesting game, and they head in at half-time at one one.
นี้ หรือว่าแผนนี้ไม่ได้ว่าตัวดิวิชั่นสองอะหรือว่าต้องเปิดเกมแรกไปเลย ไม่รู้นะ แต่ดิวิชั่นสามผมเล่นได้ไงผมชนะรัวๆเลยแพ้ได้แค่เกมเดียวเอง
Substitution for Barcelona.
ไต่ขึ้นมาจากดิวิชั่นสามอะ
Number twenty-one,
ขึ้นมาสองได้ชนะชนะไปเกมเดียวแผนนี้เลย
Neymar. Coming on to replace him is
So it's back to business.
เออ
number fourteen,
เฮ้ยเดโก้ ฮึบ
He
Griezmann.
โอ้โห
expected better, and so did he.
พี่มันกองหน้าตัวหลอกไง
And now they can clear their lines.
And here's Messi.
สตอยคอฟ
Oh, can he finish?
อุ้ยหลุดกรอบออกไปนิดเดียว
Great build-up.
โอ้โหโอกาส
It all deserved a better ending.
หนึ่งหนึ่ง แต่แน่นอนมาสตอยคอฟเนี่ย
Well, there are a few pockets of space that are being exploited and they need filling, and fast.
เล่นง่ายมากครับ ตอนผมรีวิวสตอยคอฟครั้งแรกก็แอดไอ้แฮตทริกไปนะสามลูกนะยิงคนเดียวสตอยคอฟอะ
Casemiro.
แต่ไม่ได้เล่นกับบอทนะครับเล่นกับคนจริงๆอะตอนรีวิวอะ
Araujo. Upamecano.
เฮ้ย
And it's Casemiro. And it's Messi. Griezmann.
อีกมันโอเคเสียทุ่มไหม ครับ
It's gone out for a throw-in.
อาราโฮเหรอ โอเคบาเลซี่เอ้า ชิบหายแล้วโอ้
And the shot!
ย อึนครับเมื่อกี้ช็อตอ ยู่
Keeper pulls up a fine save.
จะเข้าไม่เข้าดี
Oh, that's a sparkling save. Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
สะบัดเท้ายิงอย่างหนักครับ
So, third corner of the game.
ใครไม่รู้เมื่อกี้มองไม่ทัน ฮึบไมคอน
He's gone for goal!
โอ้ยดูดิ
It's off target and by quite a way.
แป๊บ นึงพักเบรกก่อน
It was more possible than probable, and the outcome backed it up, Peter.
เหนื่อย มาสตาร์คอป โอ้โหจับบอลยาวมาก
Pedri. In with a header!
โอ้ย
Loose and in again.
โอ้โหเอาไม่อยู่ โหดมากโมฮัมเหม็ดซาร่า
Goal! Barcelona! And the game is well and truly turned on its head.
ไม่ได้เราจะมารับงี้ไม่ได้แล้วครับ ถ้างั้นเราต้อง บุกครับเอาสามแต้มคืนครับ
Some heroic goalkeeping, but even that couldn't save them this time.
ต่อยคอปจะหมด
Oh, Peter, you can't teach that. You either have it or you don't. His anticipation is on another level to everyone else's. Superb.
ปรับแผนเลยบุกเต็มระบบ สี่หนึ่งสองสามครับ ฟิเอล่าไม่ไหวนะ ไม่ค่อยฟิตครับเล่นไม่ค่อยดีครับฟิเอล่า เกมนี้หายไปเลย กูตีมา กูโก้กูตี เก็บโตหน้าเป้าครับ เป็นบียาอยู่ไหนเอามาสตอยคอปออกก่อนเล่นดีเหมือนกันนะสตอยคอปเนี่ย หรือให้สตอยคอปลงก่อนดิ เฮ้ยไม่เอา นี่แหละไป
Substitution for Barcelona, number eleven, Mohamed Salah. Coming on the field is number seventeen,
โอเค
Both sides then taking this chance to turn to their benches.
Rafael Leao. Substitution. The attendance for this match was seventy-two thousand
Well, this is what we've been waiting for.
เสมอเอ โต้โอ้โห
three hundred.
Yeah, they deserve great credit for turning things around, but they'll now need the defensive resilience to equal that attacking flair.
พลิก เข้าเหลี่ยมเลยนะเมื่อกี้ โอ้โหวิ่ง เร็วไปนิดเดียว ออกตัวไวกันไหมครับเอโต้ โอ้โหเบาไปจะให้เอโต้
Well seen, saw that coming.
โอ้เคลียร์ขึ้นมาเลยนะ
Candela. Zico.
อืมไม่ผ่าน
Now then, the ball's come loose.
โอเคได้ทุ่มครับ บิยะ
Out for a throw.
โอ้โหซิโก้ช้ามาก
Rafael Leao. Now it's Mbappe.
โอเคโอ้ยหลุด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 
Looks a decent ball. Mbappe.
อึ๊บบล็อกทัน
It's run loose. Who's going to get there?
เฮ้ยไม่ถึงวะ
Intercepted.
โอเคเอ้าเสียฟาวไปครับเอโต้ เสียเหลี่ยมคาเซมิโร่เข้าให้ โอเค
David Villa.
โอ้โห โดนเลยว่ะ ไป ผมจับ
Could move up a gear here. That looks a good ball through. That has been
ไป
cut short.
ฮึบ โอเค ครับเขาเคลียร์ออกหลังมาเลย
Well, he got rid because he was under pressure.
ดีดีเขาเล่นรอบคอบดีนะ ไม่หวัดครับ เคลียร์ได้เคลียร์ไปก่อน ไซคอน ฮึบ
And he'll shoot here!
ลูกตูด
It's their second corner of the game.
ไม่ได้แล้วลูกตูดเล่นไม่ได้แล้ว แต่เราไม่มีตัวมงเลยนะ ไมคอนอีกที ฮึบโอ้โห ชิบหายแล้ว โอ้โหเสียทุ่ม ด้วย
Ball's gone out of play.
ลงเลยลงให้ไวเลยไมคอน
That pass isn't the best.
ไป
And it's Eto'o.
โอ้โหเอ้ยอา ราโฮวิ่งดึงกลับหลังว่ะ
Quite squeezed that one through. And he can clear it away.
อืมซิโก้ เมสซี่
Great ball, and he's in here.
ออกมั้งดิเมสซี่
Oh, well played.
อือเคลียร์ขึ้น มา
He's taken that really cleanly.
โรลิโอ
Danger averted for now.
พักใหม่ ไปฝั่งนี้
They're avoiding the blatantly obvious by not getting the ball into the opposition box.
ซิโก้ บิยะ ปาดมา ซามูเอล โต้อือ
That's where it has to be.
ได้ไหม
That's just playing it safe and simple.
โอ้โหไม่ได้ ฝั่งนู้น ซิโก้ ไปบิยะ ลองโยนมาแล้ว
Eto'o
ซามูเอโต้
tries to get it clear.
โอ้โหเคลียร์มาเลยนะ
There will be five minutes added time.
โอ้โห ห้าได้อยู่นะ ไปเลย ไว
Cech deals with it effortlessly. Baresi.
เกือบโดน
Bout of passing here, really easy on the eye.
ซามูเอโต้อุ้ยนิ่งๆ
The shot! Got to be quick to recover this.
ชาติสุดท้าย เอาเอากดไม่ติดโอ้โหเอ้ยกลับมาแพ้เลยครับ
And that's it. Quite a game, memorable for its fluctuation in fortunes.
โอ้โห แต่ให้กับบาร์เซโลนาไปสองประตูต่อหนึ่งครับโอ้โห
Astonishing turnaround. Your final thoughts, Jim?
เหนื่อยเลยเกม นี้
Listen, despite the loss, they have to take something from this.
โอ้โหโอกาสโอกาส จังหวะสุดท้าย จะแบ่งแต้มได้อยู่แล้ว
I think the coach will
โอเคครับ
have seen things he needs to, to work on.
โอ้โหสองนัดในดิวิชั่นสองแพ้สองเกมเลยครับ
So
โอ้โหน่าเสียดายครับโอ้โหมีโอกาสแบ่งแต้มแล้วเมื่อกี้หนึ่งแต้ม เราสู้ได้สองเกมเลยนะ อืมแต่เราเพิ่งมาสู้ได้ตอนหลังไงพอเราหลับเยอะไปหน่อยเออเข้าใจแล้วครับเราต่อไปเรา อี พี หน้าเราต้องมาสู้แล้ว ต้องเป็นบอลบุกบ้างแล้ว โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ